คนไทยไม่ทิ้งกันภาคเอกชนท่าข้าม ยี่สิบสาม วังแก้ว จัดพิธีมอบเต็นท์สาธารณประโยชน์เสริมทัพกำนันผู้ใหญ่บ้านในการตั้งจุดสกัดโควิด สิบเก้า ค่ะ
ที่ท่าข้ามพ่อเลี้ยงคำท่า ยี่สิบสาม วังแก้ว บ้านห้วยกะโหลกหมู่ที่สี่ ตำบลแม่ป่า อำเภอแม่สอด นายคำจันบุญหรือพ่อเลี้ยงคำพร้อมครอบครัวจันบุญ ได้จัดพิธีมอบเต็นท์สาธารณประโยชน์จำนวน สิบห้า หลังมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทมอบให้กับนายทวัฒน์ธรรมแงะ กำนันตำบลแม่ปะและผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน และมอบให้กับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่สอด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนื่องในวันปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อร่วมเสริมทัพให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านชรบ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขอสม ในการจัดตั้งจุดสกัดคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อแก้ปัญหาการแพร่ระบาดภายในตำบลและหมู่บ้านอย่างเข้มข้น โดยในปีที่ผ่านมาได้สนับสนุนมอบเสื้อกันหนาว เพื่อช่วยต้านภัยหนาวให้กับประชาชนผู้ยากไร้ และเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติน้ำท่วม ก็จะมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน โดยจะขอเป็นส่วนร่วมสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐ ป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ และในวันเดียวกันนี้ นางสาวธนชพร ตะทองคำบุตรสาวนายสมเด็จตะทองคำอดีตกำนันตำบลแม่ปะ ก็ได้มาร่วมให้กำลังใจสนับสนุนโครงการ คนไทยไม่ทิ้งกันของพ่อเลี้ยงคำจันบุญอีกด้วย